<laughs> มันต้องเรียกเลยฮะฮะโค อืม ไก่กงเก่งกันอยู่ไหนอืม มาอ้อนแม่ดีกว่ามาจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อน อืมมาจุ๊บแม่ก่อนเร็ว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 จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อนมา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  มาอ้อนแม่ XO XO กัน XO ก่อน XO ก่อน XO XO ก่อนยังไงอ๋ออ๋ออ๋อจากหอมแม่เหรอ อยากหอมแม่ อืมอยากหอมแม่ มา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 ให้อ้อนให้อ้อน ให้อ้อนอ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคอืมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อืม อืมแล้วทำไมมีเดี๋ยวนี้มีคิ้วด้วยอ่ะฮะ ขนเรื่องตรงนี้โอ้ได้แม่โซมมากอืม อืมตายแล้ว เดี๋ยวต้องบำรุงน้ำมันหน่อยแล้วไม่ไหวอืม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 โทรมมากเลยอดนอนอืม อืม อืม ฟินฟิน ฟินเขาแหละอืม อืมอืม เขาหลับแล้ว <laughs> อืม ไปไปไปเข้าจงได้แล้วเข้าจงแล้วมะขามหิวอะไป อืมเข้าจง <laughs> อืม เดี๋ยวแม่เอาหนมให้นะ เดี๋ยวแม่เอาหนมให้นะ อืมรักกันก่อน รักกันก่อนเร็วๆ เอาเล่นผมแล้วไม่ไหวแล้วอีแม่หัวฟูแม่ มา อ่ะยาย ยายมากินฟักทองมา นี่อาหารของยายวันนี้ ยายขาม ยายขามแปดขวบและไม่มีฟันแล้ว อืม อืม เอ้ามากินนะลูก อืม เหมือนจะยายขามผอมลงนิดนึงนะ อืม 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 อร่อยไหมยาย อะไรเราถามยายขามโคตอบทำไม อืม อืม ตูดเปียกๆอีกแล้วเนี่ยอืม เอาอะไรไปนอนในบ้านอีกหรือเปล่า อืมยาย ต้องได้อาบน้ำมันนะยาย อืม อืมดูดิทำไมตาแฉะๆไปเป็นหายๆเนี่ยอืมยาย จับก็ไม่ได้ไม่ยอมให้จับ อืม อร่อยไหมอะ ฟักทองตอนนี้ที่กินได้คือมีฟักทอง ข้าวโพด มะเขือเทศแตงกวา แล้วก็ยายตอนช่วงนี้รู้สึกจะชอบแก้วมังกร อืม กล้วยบ้าง ลายดูน้ำไม่ค่อยชอบกล้วยเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นผลไม้แข็งๆต้องปั่น ปั่นให้กิน อืม อืม อร่อยอยู่เนาะยายเนาะ เออกินไปนะ อืม กินเยอะๆลูกค่อยๆกิน โอ้พุงหายไปหน่อยนึงนะยาย เดี๋ยวต้องหาอะไรบำรุงยายหน่อยละ อืม กินนะแม่เก็บบ้านก่อน